เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้ 100%เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง skin ใหม่นะครับผมนะที่จะอัปเดตเข้าไทยเนาะแล้วก็วันนี้นะครับมาอยู่ในรายการนะครับผมนะก็ชอบสุ่มอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีกล่องอัปเดตเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันเนาะแต่ว่าพูดถึงเดี๋ยวเรามาพูดถึง skin ใหม่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะ skin ใหม่ตัวนี้เนาะเขาเป็นการโพสต์รูปมานะครับผมนี่เห็นปะ3 2 1นะครับผมขณะนี้ทุกท่านกำลังออกเดินทางนะครับผมเตรียมพบกับ skin ใหม่ที่จะพาทุกคนไปล่องลอยในอวกาศสำรวจกาแล็กซี่พร้อมกันเร็วๆนี้นะครับผมนะก็ skin นี้นะครับผมนะที่ผมรู้สึกเนาะน่าจะเป็น skin ของ skin ของอะไรนะฟินิกหรือเปล่านะครับผมนะที่เมื่อวานเนาะที่ผมเคยเนี่ยผมเคยเอามารีวิวแล้วแหละมันเป็นตัวสีขาวเหมือนกันเลยเนาะเหมือนแบบอยู่ในอวกาศเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ามีเวลาเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆจะได้ดูกันด้วยเนาะว่า skin นี้หน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่านะครับแต่ skin นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น skin ของฟินิกนะครับผมแต่เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมว่า skin นี้เป็นของใครนั่นเองนะครับผมเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ 50,000 sub มีกิจกรรมแน่นอนนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะอยากได้นะครับขอ300ไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกกิจกรรม 50,000 sub เนาะว่าผมจะแจกอะไรนะครับผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะอยากได้โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาสุ่มกล่องนี้นะครับผมนะเป็นกล่อง Dextra นะครับผมแล้วก็เซนิเทียนะครับผมนะอัปเดตเข้ามาเนาะราคาแค่3คูปองเองนะทุกคนคือแบบว่าโคตรถูกเลยนะทุกคน3คูปองเองอะ skin ไอ้ฮีโร่ตัวนี้นะที่เข้ามาใหม่ๆเนาะแบบคนอยากได้กันเยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่าแต่ว่าโอกาสการ drop นะครับผมมองว่ามันไม่แย่นะทุกคนพวกฮีโร่อะไรเงี้ยฮีโร่ถาวรนะครับอยู่ที่ 0.90% เลยนะครับผมแล้วก็ skin ชิ้นส่วนนะครับผมนะชิ้นส่วน skin อะไรเงี้ยอยู่ที่ 39.50 นะครับแล้วก็เพชรแดงอยู่ที่ 59.60 เนาะที่มันจะออกยากนะครับเพราะว่ามันจะมีเพชรแดงมาเนี่ยแหละทุกคนไอ้กล่องที่ผมรู้สึกว่าผมเคยสุ่มได้หรือว่าอะไรเงี้ยผมจะแบบว่าจะไม่ค่อยมีเพชรแดงนะมันจะมีให้แค่2ตัวเลือกนะครับผมนะไม่ฮีโร่ก็ชิ้นส่วนไม่ฮีโร่ก็เพชรแดงอะไรเงี้ยคือแบบมันจะไม่มี3อย่างแต่ว่าเนี่ยมันมี3อย่างทำให้อัตราการ drop ของฮีโร่มันน้อยลงนะครับอยู่ที่ 0.90 เนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะลองสุ่มแบบทีละเยอะๆเหมือนที่เพื่อนเพื่อนเคยบอกนะครับผมแต่ว่าจะไม่สุ่มทีเดียวหมดนะทุกคน ประมาณน่าจะสุ่มไป50กล่องแล้วกันนะครับผมนะพื้นฐานเลย50กล่อง เอาหมดอะโอเค52กล่องนะครับผมโอเคจัดไปครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับยืนยันครับผมโอเคไปเปิดในคลังเหมือนเดิมนะครับผมนะโอ้โหดูดิผู้โชคดีผมเยอะมากๆเลยนะก่อนจะไปเดี๋ยวพูดถึงผู้โชคดีก่อนคือแบบ ผู้โชคดีกิจกรรมเนี่ยแบบมันไม่หายไปสักทีนะทุกคนดูดิผมได้ของโคตรเยอะเลยนะครับรหัสนี้เป็นรหัสสำรองผมเนาะเพราะว่ารหัสหลักผมมาผมมีหมดแล้วนะครับก็เลยจะมาลองสุ่มกิจกรรมนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่ก็มี login นะครับรับฮีโร่ฟรีนะครับผมนะนี่เห็นไหมผู้โชคดี login รับฮีโร่เทลนะแต่ผมมองว่าเทลเพื่อนๆน่าจะได้กันหมดแล้วแหละแต่ว่าตัวเนี้ยมันสำคัญไงเนี่ยอันเนี้ยคือแบบโหทำไมมันให้แต่ว่ากิจกรรมนี้ให้แต่ว่าผู้โชคดีนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ตาลเชิญ skin legend ทุกคนเกินเนี่ยเรียบร้อยตาลเชิญ skin legend ผู้โชคดีนะครับคือแบบนี้คนที่แบบว่าหายไปแบบนานๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบโหอันนี้เปิดเพื่อนรับด้วยนะ มีกิจกรรมแฝงด้วยนะคนนี่เห็นปะออกง่ายทุกคนออกปอกดาบด้วย what แต่ว่าที่ผมแบบประหลาดใจนะครับก็คือทำไมแบบว่าคนที่แบบว่าเล่นมานานๆอะไรเงี้ยผมมองรู้สึกนะผมว่าบางคนอาจจะยังไม่มี skin ตามนี้เลยก็ได้นะครับอย่างเช่น เรียวมะ legend นะครับซิล legend หรือว่าทาร่า legend เนี่ยผมมองว่าเพื่อนๆบางคนแบบเล่นมานานแล้วเนาะผมมองว่าอาจบางคนอาจจะยังไม่มีเลยนะครับแต่เกิดสมมติว่ามีแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมมองรู้สึกว่าแบบมันน่าจะเข้าทั้ง2เซิร์ฟแล้วทุกคนแบบว่านานๆเข้าทีก็ได้นะครับดูดิได้แบบซิล legend ฟรีๆอ่ะ <laughs> แบบแค่ login อ่ะทุกคนแบบวันเดียวเมื่อกี้ผมแค่ login เซตเดียวก็ได้เลยนะครับผมคือแบบงงจัดๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกล่องกันต่อดีกว่านะครับผมนะโอ้โหเมื่อกี้ไปหัวร้อนกับตรงนั้นนะทำไมคนที่เล่นมานานๆไม่ได้นะทุกคนเนาะโอเคนี่โอ้ยเนี่ยมีกล่องอะไรเนี่ยเปิดเพื่อรับท่าเต้นอ๋อไม่เป็นไรเอานี้แล้วกันผมจะสุ่มทีละ5กล่องแล้วกันนะครับผมนะเอาแบบ ผมทำใจเปิดแบบ52กล่องไม่ได้ทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไปโอ้โหเพชร70เฮ้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมเปิดไป52กล่องแล้วมันไม่ได้เพชรอย่างเดียวมันจะรู้สึกยังไงทุกคนโอเค4กล่องครับผมจัดไปครับ ปรับ โอเค52กล่องดูซิมันจะได้หรือเปล่านะครับโอเคในนี้ได้เพชร40แล้วก็ชิ้นส่วนทั่วไป2นะครับถ้าเกิดสมมุติผมเปิดไม่ได้อีกเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมโง่อีกอะทุกคนคือแบบผมโดนด่าว่าโง่หลายรอบนะครับกับการเปิดกล่องนะคือแบบว่าผมก็มาทำคลิปไงก็อยากจะสุ่มเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกคนแบบไม่อยากเปิดทีเดียวนะครับเพราะแบบมันก็กลัวว่ามันจะไม่ได้ด้วยนะครับผมนะหลายๆอย่างเนาะโอเคไปให้ผม5กล่องแต่ว่าครั้งนี้จะไม่เปิดทีละกล่อง2กล่องนะครับจะไปเปิดแบบ3กล่อง4กล่อง5กล่องอะไรประมาณนี้นะครับโอเคตอนนี้หมดไปรวดเร็วนะครับเหลือแค่35กล่องแล้วโอเค3กล่องมั่งดีกว่า <laughs> โอ้ย GM ให้ผมบ้างเถอะรหัสใหม่นะเนี่ยรหัสไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยต้องให้ของแล้ว GM <laughs> GM ต้องให้ของผมแล้วนะแบบเนี้ยไปครับผม ปรับโอ้โหได้ชิ้นส่วนทั่วไปแล้วก็ชิ้นส่วน skin มานะครับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin ไป4กล่องครับผม ไปกันรัวๆครับผม156คูปองจะหมดไปหรือเปล่าโอ้โหได้มา3อย่างแต่ผมอยากได้ฮีโร่ทุกคน 0.90% มันไม่ออกจริงๆหรอครับเนี่ยไปครับผมเฮ้ยมาแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับผมนี่ได้ Dextra นะครับผมนะถาวรด้วย <laughs> โอเคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มนะทุกคนนะนี่เห็นไหมได้ Dextra ถาวรมาแล้วนะครับผม1ตัวนะครับหมดไปแค่ประมาณกี่กล่องวะเนี่ยทุกคนหมดไป30กล่องนะครับ30กล่องถ้าเกิดตีไปก็คือกล่องละ30คู3คูปองนะครับคูณ30เนาะก็จะได้ทั้งหมดตอนนี้ผมเสียไปประมาณ90คูปองนะครับผมนะได้ฮีโร่ Dextra มานั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าคุ้มนะครับผมนะกับการเปิดเนาะเดี๋ยวเราลองมาลุ้นไอ้22กล่องนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะได้อีกหรือเปล่าเนอะคน คือแบบ มีลุ้นไหวอย่างงี้มีลุ้นหน่อยโอเคเปิดแล้วชื่นใจหน่อยครับผมได้ Dextra มานะครับต่อไปก็เซนิเทรียนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราเก็บมาแล้ว1ตัวนะครับเมื่อกี้เหมือนจะเปิด3กล่องได้นะทุกคนนะ โอเคไปครับผมปรับโอเคเพชรนะครับผมแล้วก็ <laughs> ชิ้นส่วน skin ทุกคนโอเค4กล่องจัดไปครับ ฮัลโหลโจโจ <laughs> เดี๋ยวไม่จะเปิดคลิปโอเคเพชร60นะครับตอนนี้เหลือ12กล่องแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิด2กล่องนี้นะครับแล้วก็จะเปิดทีเดียว10กล่องเลยแล้วกันนะครับผม ไปเพชร20โอเค10กล่องสุดท้ายนะครับไปครับผม10กล่องเซนิเทียเซนิเทียโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนโอเคได้เป็นเพชร40ชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วน skin นะครับผมเนาะโอเคสรุปนะครับผมนะ52กล่องนี้นะครับผมนะเกิดตีไปเต็มๆเลยก็ราคาประมาณก็ราคา156คูปองนะครับผมได้ฮีโร่มา1ตัวนะครับผมนะเป็นฮีโร่สาย fighter นี่นะครับเป็น Dextra ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ไม่รู้ว่าตัวนี้ประมาณกี่คูปองเนาะผมก็ไม่ค่อยได้ผมไม่ได้ดูก่อนด้วยนะครับผมนี่ก็ได้มาแบบ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่ามันก็เป็นการเสียตังค์ของเรานะทุกคนแต่ที่จริงมันก็ซื้อแบบว่าโกได้นะครับผมแต่ว่านี้ก็ถือว่ามาลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับในงบประมาณ156คูปองถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีแบบผมก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูซินิเทียก่อนดีกว่าเนาะผมว่าราคาน่าจะใกล้เคียงกันโอเคซินิเทียนะครับราคาขายอยู่ที่ 23,000เนาะคูปองก็590นะครับผมรู้สึกว่าไอ้ Dextra ก็น่าจะ590คูปองเหมือนกันนะครับก็คือผมซื้อมาในราคาแค่156คูปองนะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้เพื่อนๆมีโกหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้โกซื้อได้เนาะแต่นี้ผมแค่มาลองสุ่มดูเผื่อเพื่อนๆมีคูปองเหลือสัก30 40อะไรเงี้ยเพื่อนๆลองสุ่มก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb.